สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอเลยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับพีนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นพระปิดตาไม้แกะรายการที่1เลยครับผมนี่ จะเป็นปิดตาไม้แกะนะพี่นะนี่รายการที่1ครับผม นี่ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้จะเป็นรายการที่1ครับผมนี่ จะเป็นปิดตาไม้แกะแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ นี่ครับนี่200บาทครับผมหมายเลข1ต่อไปเป็นหมายเลข2นี่จะเป็นหลวงพ่อพรหมเขากว้างหลังเรียบนะพี่นะองค์นี้จะเป็นพิมพ์เขากว้างหลังเรียบนี่ องค์นี้หมายเลข2ครับผม นี่ด้านหลังจะเป็นเข็มกัดแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับ นี่200บาทครับผมหมายเลข2ต่อไปเป็นพระผงของขวัญปากน้ำหมายเลข3นี่ของขวัญปากน้ำรุ่น7นะพี่นะนี่ องค์นี้หมายเลข3ครับผม นี่200บาทครับผมหมายเลข3ต่อไปเป็นพระศิวลีหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังหมายเลข4นี่พระศิวลี หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะพี่นะ หมายเลข4ครับผมองค์นี้ นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข4ต่อไปเป็นปิดตาองค์นี้ผมจำที่ไม่ได้นะพี่นะเนี่ยหมายเลข5ครับผมนี่ เป็นปิดตาพิมพ์ทรงแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับ หมายเลข5นะพี่นะองค์นี้ นี่ครับ ผมจำได้ว่ามีเลขโค้ดนะเดี๋ยวผมหาก่อนนะ นี่เขาใช้องค์นี้ผมจำได้ว่าองค์นี้เหมือนมีเลขโค้ดนะเนี่ย22อะไรนะพี่นะเนี่ย ครับ2219นี่200 บาทครับผมหมายเลข5ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข6นี่ องค์นี้จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนี่ หมายเลข6นะพี่นะองค์นี้ นี่ครับ หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข6ต่อไปเป็นหมายเลข7จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นช้างคู่นะพี่นะนี่ อีกด้านจะเป็นหลวงพ่อเดิมครับผมนี่ จะเป็นรุ่นทางเป็นเหรียญรุ่นช้างคู่นะพี่นะ องค์นี้หมายเลข7ครับผมนี่ รุ่นช้างคู่ นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข7ต่อไปเป็นระฆังหลังค้อนหมายเลข8ครับผม นี่จะเป็นระฆังหลังค้อน นี่ครับ หมายเลข8ครับผมองค์นี้ นี่200 บาทครับผมหมายเลข8ต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนหมายเลข9ครับผม นี่ครับนี่ต่อโค้ดอยู่นะพี่นะนี่ หมายเลข9ครับผมนี่200 บาทครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นพระปากน้ำนี่หมายเลข10นี่ อันนี้จะเป็นเมตตากรุณานะพี่นะนี่เป็นพระของขวัญปากน้ำครับผมนี่ หมายเลข10ครับผม นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข10ต่อไปเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยหมายเลข11ครับผม นี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยหลังหนุมานครับผม หมายเลข11นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข11ต่อไปเป็นขุนแผนเคลือบหมายเลข12ครับผม นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลข12นี่ครับนี่200 บาทครับผมหมายเลข12ต่อไปเป็นเหรียญรัชกาลที่5หมายเลข13ครับผม นี่ครับนี่ หมายเลข13ครับผมเหรียญนี้ นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข13ต่อไปเป็นพระลีลาสิงห์ป้อนเหยื่อหมายเลข14ครับผมนี่ พระลีลาสิงห์ป้อนเหยื่อ หมายเลข14นี่ครับนี่200 บาทครับผมหมายเลข14ต่อไปเป็นนางกวักหมายเลข15ครับผม นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข15ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลข16ครับผม นี่ พระกิ่งหมายเลข16เป็นพระกิ่งประสิทธิโชคครับผมนี่ พระกิ่งประสิทธิโชคหมายเลข16นี่200 บาทครับผมหมายเลข16ต่อไปเป็นพระนาคปกวัดอนงหมายเลข17ครับ นี่ เป็นพระนาคปกวัดอนงหมายเลข17ครับผมนี่ ครับ200 บาทครับผมหมายเลข17ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข18ครับผม นี่200 บาทครับผมหมายเลข18ต่อไปเป็นหมายเลข19นี่จะเป็นอะไรนะสมเด็จปางคุณพรหมกุเจดีย์เล็กครับผมจะเป็นพิมพ์ ยืนประธานพรครับผมนี่องค์นี้หมายเลข19นะ นี่สมเด็จ บางคุณพรหมกุเจดีย์เล็กพิมพ์ยืนประธานพรครับผม นี่ นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข19ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงหมายเลขที่20ครับผม นี่ เหรียญหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกง นี่ปี2550ครับผม นี่หมายเลขที่20ครับผมนี่200 บาทครับผม ต่อไปเป็นลูกอมหมายเลขที่21เนี่ยลูกอมไม่ทราบที่นะพี่นะ จะเป็นปูทิมหรือเปล่านะพี่นะเนี่ยเนื้อหาเป็นแบบเนี้ย เนี่ย นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข21ต่อไปเป็นพระนางพญาหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกหมายเลขที่22นี่ พระนางพญา หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกหมายเลข22ครับผม นี่ครับ นี่200 บาทครับผมหมายเลขที่22ต่อไปเป็นหลวงพ่อเสงวัดกัลยาหมายเลขที่23ครับผม นี่ หลวงพ่อเสง วัดกัลยานะพี่นะนี่ หมายเลขที่23นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่23ต่อไปเป็น องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อสวงนะพี่นะผมก็ไม่มั่นใจนะพี่นะลองพิจารณากันดูครับผม เนี่ยองค์นี้หมายเลขที่24นี่ครับ นี่ เนี่ยพิมพ์ทรงแบบนี้นะพี่นะเนี่ย200 บาทครับผมหมายเลขที่24ครับผมเนี่ย ต่อไปเป็นหมายเลขที่25จะเป็นพระกุวัดจุฬามณีพิษณุโลกนะพี่นะ อะไรเขาเรียกพิมพ์ข้างขีดนะพี่นะ เนี่ย เขาเรียกพิมพ์ข้างขีดครับผมองค์นี้หมายเลขที่25ครับผม นี่200 บาทครับผมหมายเลขที่25ต่อไปเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนหมายเลขที่26ครับผม นี่ สมเด็จพิมพ์คะแนน นี่หมายเลขที่26นะ นี่200 บาทครับผมหมายเลขที่26ต่อไปเป็นพระสามนางหมายเลขที่27ครับผม นี่พระสามนาง หมายเลข27ครับผมองค์นี้ นี่200 บาทครับผมหมายเลขที่27ต่อไปเป็นพระร่วงนะพี่นะนี่ หมายเลขที่28พระร่วงเนื้อดิน นี่ พระร่วงเนื้อดินนะพี่นะ นี่ หมายเลขที่28ครับผม นี่200 บาทครับผมหมายเลขที่28ต่อไปเป็นพระซุ้มร่มโพหมายเลขที่29พระซุ้มร่มโพนะพี่นะ นี่ หมายเลขที่29ครับผม นี่ครับนี่ นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30จะเป็นพระลีลาหลังเข็มครับผม นี่พระลีลาหลังเข็มหมายเลขที่30 นี่ลีลาหลังเข็มนะพี่นะ200 บาทครับผมหมายเลขที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ